ครับขั้นตอนนะครับในการที่เราจะแชร์ลิงก์นะครับ Affiliate Marketing นะครับของ DNW Platform นะครับ อันดับแรกเราก็ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ DNW DNW Platform ครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้าไปแล้วครับ ก็จะขึ้นแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ ให้เรามองบริเวณด้านขวาล่างก่อนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีคำว่าบัญชี ให้เรากดเข้าไปคำว่าบัญชีครับ เพื่อเช็คว่าตอนนี้เป็นรหัสของเราเรียบร้อยใช่ไหมครับถ้าเป็นรหัสของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าใครยังไม่ได้เข้าสู่ระบบก็ใส่รหัสสมาชิกแล้วก็รหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบของตัวเองนะครับ อันนี้ถ้ามันขึ้นว่าเป็นรหัสสมาชิกของเราแล้วนะครับ ให้ดูบริเวณด้านล่างครับ รูปตัว ดี นะครับ แล้วมีลูกศรชี้ออกไปคือเป็นการแชร์นะครับ การแชร์ Affiliate ออกไป แชร์เพื่อทำธุรกิจนะครับเมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ง่ายๆเลยครับ ให้ดูบริเวณด้านขวาบนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรูปเครื่องหมายแชร์อยู่ ให้เรากดครับ จากนั้นกดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับ เพื่อที่จะเอาลิงก์ไปส่งให้ผู้มุ่งหวังของเรานะครับ ลิงก์ไปส่งให้เพื่อนนะครับนะต่างๆนะครับ ก็กดเลือกเลยว่าจะส่งให้ใครนะครับสมมติผมส่งไปกลุ่มเศรษฐีพันล้านนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นลิงก์มานะครับ ตัวนี้แล้วก็กดส่งได้เลย หรือว่าจะใส่คำพูดเพิ่มเติมลงไปก็ได้นะครับ ส่งไปปึ้งเนี่ยครับ ก็จะเป็นลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ก็จะสามารถกดได้ ถ้าคนที่ยังไม่เคยมีแอปพลิเคชันนะครับ เขาก็จะอาจจะขึ้นให้ดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นรหัสผู้แนะนำนะครับ ก็คือจะเป็นของเรา แล้วก็เป็นให้เขากรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ ยืนยันอีเมลต่างๆ จากนั้นก็กดสมัครสมาชิกครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะครับ เราก็ทำธุรกิจ Affiliate Marketing ต่อไปได้นะครับ หากใครมีสอบมีเรื่องสอบถามก็สอบถามลงมาได้นะครับ ความคิดเห็นได้เลย